อาจารย์ว่าคนไปกาเห็นชอบกับคนโง่เท่านั้นแหละ ทำไมถึงบอกว่าโง่ก็ไม่รู้เลยว่าใครจะเขียนคนดีหรือคนชั่ว พอไปทำผิดกฎหมายมาเยอะนะอยากจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้ตัวเองไม่ผิดกฎหมายที่ทำผิดมาแล้ว แล้วอยากจะมามีอำนาจ จะได้เขียนให้ตัวเองไม่ต้องผิดกฎหมาย แล้วทำไปก็นิรโทษกรรมให้ตัวเองได้ ไม่ต้องผิดกฎหมายไม่ต้องรับโทษ ทำชั่วไม่ต้องรับโทษ นี่พวกเนี้ย ที่อยากจะ ล้มล้างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอยู่นี่อยากจะทำใหม่ทำใหม่เนี่ย เพราะว่าอยากจะล้างความผิดตัวเองที่ไปทำมาเนี่ย ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดอ่ะพวกขี้โกง พวกนี้โกงกฎหมาย เขาเลยดิ้นสุดชีวิตเลยตอนนี้ที่จะให้ไปหลอกประชาชนให้ไปกาว่าเห็นชอบที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไปหลอกประชาชนโง่ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คนเรามันจะไปมีอำนาจมั่วๆได้ไง ถ้าว่าให้อำนาจกับทุกคนบริษัทของคุณนะคุณไปให้อำนาจคนงานเท่ากันกับประธานสิ เท่ากันกับกรรมการบริหารสิระวังเธอคุณไปให้อำนาจแบบนั้นเข้านะระวังเธอ คุณไปให้อำนาจเท่ากันอย่างนั้นนะเขารวมกันปุ๊บเขาปลดคุณหมดเลยนะ ที่คุณบริหารอยู่นั่นนะประธานกับกรรมการบริหารเพราะว่าคุณให้อำนาจเขาเท่าเทียมกันใช่ไหม ให้อำนาจพนักงานเท่าเทียมกันกับประธานเท่าเทียมกับคณะกรรมการบริหารใช่ไหมถ้าเขามีมวลมากกว่าเขาก็ปลดคุณเลย เอาคุณไปเป็นคนงานซะเขามาเป็นผู้บริหารแทนเอาไหมอ่ะ <laughs> เขาใช้อำนาจบริหารยังไม่ถูกต้องทำไงอ่ะ ทำไมคุณต้องบริหารเขาล่ะทำไมคุณต้องให้เงินเดือนเขาทำไมคุณต้องบริหารเขา เพราะเขายังอ่อนแอใช่ไหมยังไม่ได้เข้มแข็งเท่าคุณใช่ไหม คุณต้องเข้าใจสิ คุณจะไปให้ทุกคนมีอำนาจเท่ากันไม่ได้ แล้วจะไปคืนอำนาจให้ประชาชนไปให้ไปจนหมดทั้งที่ไม่ได้คัดเลยว่าประชาชนคนนั้นเป็นคนดีหรือคนชั่ว ไม่ได้ จะให้อำนาจกับประชาชนหรือให้กับทางภาครัฐให้กับองค์กรอิสระให้กับใครกับใครก็แล้วแต่นะจะไปให้มั่วๆไม่ได้ ไม่ได้มันตื้นเขิน ต้องให้อำนาจกับคนดีเท่านั้นคุณจะเป็นภาครัฐภาคองค์กรอิสระหรือประชาชนมันต้องมีการคัดกันว่าต้องทำดีแง่ไหนเชิงไหนยังจะมีฤทธิ์มีอำนาจ ไม่ได้ อย่างเราไปตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐและองค์กรอิสระเนี่ย เราต้องทำตามกรอบตามกฎหมายนะไม่ใช่ว่าเรามีสิทธิ์ไปตรวจสอบโดยที่ไม่มีกรอบคุณจะไปทำโดย ไม่สงบปราศจากอาวุธไม่ได้นะ คุณไปทำโดยความวุ่นวายแล้วก็มีอาวุธไม่ได้นะ คุณไม่ใช่จะไปมีอำนาจขนาดนั้นนะ ถ้าคุณไปสร้างความวุ่นวายสร้างความไม่สงบแล้วก็เต็มไปด้วยอาวุธนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณจะเอาอำนาจแบบนี้เหรอมีอาวุธก็ได้อย่างนี้เหรอ สก่อความไม่สงบก็ได้อย่างนี้เหรอ ถ้ามันไปอย่างนี้ก็พินาศกันหมดพอดีสิโอ้โหรุนแรงกันหมดเลยยุ่งวุ่นวายกันไปหมด ไม่ได้ทุกอย่างมันมีกรอบมันมีรายละเอียด มันไม่ใช่ตื้นเขินขนาดนั้น อันนี้มันพูดตื้นๆตื้นๆนะตื้นๆแล้วเนี่ยพวกนี้มันจะเนี่ยนะไอ้พวกนี้แหละที่จริงๆพวกนี้ส่วนใหญ่นะ เท่าที่จะเก็บข้อมูลเนี่ย พวกนักการเมืองหรือพรรคพวกของเขาเดี๋ยวพวกนี้ไปทำผิดกฎหมายมาเยอะ พอไปทำผิดกฎหมายมาเยอะนะอยากจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้ตัวเองไม่ผิดกฎหมายที่ทำผิดมาแล้ว แล้วอยากจะมามีอำนาจ จะได้เขียนให้ตัวเองไม่ต้องผิดกฎหมาย แล้วทำไปก็นิรโทษกรรมให้ตัวเองได้ ไม่ต้องผิดกฎหมายไม่ต้องรับโทษ ทำชั่วไม่ต้องรับโทษ นี่พวกเนี้ย ที่อยากจะ ล้มล้างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอยู่นี่อยากจะทำใหม่ทำใหม่เนี่ย เพราะว่าอยากจะล้างความผิดตัวเองที่ไปทำมาเนี่ย ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดอ่ะพวกขี้โกง พวกนี้โกงกฎหมาย เขาเลยดิ้นสุดชีวิตเลยตอนนี้ที่จะให้หลอกประชาชนให้ไปกาว่าเห็นชอบที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไปหลอกประชาชนโง่ๆนี่ถ้าเขาหลอกคนโง่ได้เท่าไหร่เขาก็จะได้เท่านั้นเท่านั้น แต่ถ้าประชาชนฉลาดนะไม่เอาจะถูกพวกนี้หลอกเหรอเฮ้ยเองจะมาหลอกลวงตับกินไส้ข้าเหรอจะมาหลอกโอ้โหเขียนกฎหมายควบคุมข้าเขียนกฎหมายให้เองถูกอย่างเดียวไม่ต้องผิดเลย เราจะโอ้โห แบบนี้ประชาชนก็ถูกข่มเหงโดยที่ไม่มีทางสู้เลย ประชาชนจะถูกข่มเหงโดยไม่มีทางสู้นะถ้าไอ้พวกนี้เข้าไปร่างกฎหมายอ่ะเขาจะทำผิดโดยไม่ต้องผิดนะ แล้วเงินทองอะไรต่างๆเอามาใช้ได้หมดคลังเลยนี่ไม่แย่เลยไม่มีสำรองเลยเนี่ยไม่ต้องมี ทุนสำรองเลยโอ้โหไม่ต้องมีวินัยการเงินการคลังนี่ไม่แย่เลย เขียนเพื่อเห็นแก่ตัวได้หมดนะถ้าเป็นคนชั่วพวกนี้เข้าไปอ่ะ แย่แล้วนะเราเขาข่มเหงพวกเราเขาข่มเหงชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยโดยไม่ต้องผิดเนี่ยเขาจะเขียนได้นะพวกนี้ฉลาดชั่วชิบหายเลยนะ จะบอกให้ แล้วถ้าพวกนี้มันหลุดเข้าไปไม่แย่เหรอ แล้วฉบับใหม่เขาถึงไม่บอกเลยไงว่าเป็นไง ไม่บอกหน้าตาเลยว่าเป็นไงแล้วบอกว่าดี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  แต่ไม่ให้ตรวจสอบเลยว่าเป็นยังไงแค่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่คุณยังไม่ให้ตรวจสอบเลย ว่ามันเป็นยังไง แล้วคุณยืนยันได้ยังไงว่าดี ยืนยันได้ยังไงว่าดี ไม่กล้าเปิดเผยเลยพรรคไหนพรรคไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนไม่เห็นกล้าเปิดเผยออกมาเลยให้ตรวจสอบ ว่ามันดีหรือไม่ดีไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์เลย ไม่ให้เปรียบเทียบเลยระหว่างอันเก่ากับอันใหม่ คุณไม่ให้เปรียบเทียบเลย แล้วคุณรู้ได้ไงว่าดีแล้วบอกประชาชนดีดีดีไปกาเลยว่างั้นเห็นชอบที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่หน้าตาเป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไงใครจะมาร่างไม่รู้บอกว่าดีอย่างเดียว เฮ้ย โง่เกินไปไหม เลวเกินไปไหม คุณจะหลอกได้แต่คนโง่แหละตอนนี้ก็ดูว่าจะมีคนโง่เท่าไหร่เท่านั้นแหละที่จะถูกหลอกอ่ะ ก็ไม่รู้ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะแต่คนดีต้องรวมกัน คนดีต้องรวมพลังกัน อย่างน้อยเอาคนดีไปกาว่าไม่เห็นชอบไม่เห็นชอบไม่เห็นชอบมีกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะคนมีปัญญา คนโง่ก็คุณก็ไปกาเห็นชอบไป ยกให้กับใครก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลย ที่จะมาเขียนรัฐธรรมนูญแบบไหนยังไม่รู้เลยเนื้อหายังไงยังไม่รู้เลยแล้วบอกว่าดีว่าดีคุณโง่หรือเปล่า โง่หรือเปล่า อาจารย์ว่าคนไปกาเห็นชอบว่าคนโง่เท่านั้นแหละ ทำไมถึงบอกว่าโง่ก็ไม่รู้เลยว่าใครจะเขียนคนดีหรือคนชั่ว ก็ไม่รู้เลยว่า จะเขียนแบบไหนเนื้อหาอย่างไรเสร็จแล้วคุณก็ไปเลือกว่าเอาไอ้ที่ไม่รู้นี่แหละ ฉันจะเอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ฉันไม่รู้เนื้อหานี่แหละและฉันก็ไม่รู้ว่าใครร่างนี่แหละคุณฉลาดหรือคุณโง่คุณคิดเอาเองแล้วกัน ต้องให้อำนาจกับคนดีส่งเสริมคนดี ให้ช่วยเหลือคนอ่อนแอให้ปราบคนชั่วให้ช่วยเหลือคนอ่อนแอ มันลึกซึ้งนะการบริหารมันไม่ใช่ตื้นเขินแต่ว่าทวงอำนาจคืน นะริบอำนาจประชาชนไปหมดเลยการตรวจสอบ รัฐและองค์กรอิสระ ทำไม่ได้ติดขัดอย่างงู้นงี้ ไม่ใช่มันไม่ใช่ไปให้อำนาจมั่วๆระวังเธอระวังเธอไปให้อำนาจมั่วๆนะเดี๋ยว เขาจะจัดการกับคุณ